ผม พลตรีสุทธิพงษ์วงศ์สมบัติ เข้าเป็นนักเรียน10เมื่อปีพ.ศ. 2521 สำเร็จการศึกษา ปีพ.ศ. 2523 เหล่าแพทย์ ซึ่งหลังจากสำเร็จการศึกษาแล้วได้รับการบรรจุ ครั้งแรกอยู่ที่หน่วยร.3001 เมื่อปีพ.ศ. 2551 ซึ่งกับผมได้รับมอบภารกิจ ผู้ขับตอนเสลักษ์ชก21ซึ่งมีผู้ขับหน่วยขณะนั้นคือ พันโท บุญศิลป์พาดกลาง เป็นผู้ขับกองพัน เสร็จแล้ว หลังจากปฏิบัติภารกิจในการตรวจเยี่ยมผู้ป่วย จบภารกิจแล้วก็จะกลับ ที่ฐานปฏิบัติการซึ่งตั้งอยู่ที่ ที่ว่าการอำเภอยะลัง จังหวัดปัตตานี หลังจากเดินทางมาได้สักพักหนึ่งนะบริเวณ หมู่บ้านบือแนกือบงอำเภอยะลังซึ่งห่างจากฐานปฏิบัติการประมาณ2 กิโลเมตร ก็ได้เกิดการ มีการซุ่มยิง ผมมารู้สึกตัวว่าตอนนั้นเริ่มแป๊บที่ตาแล้วคือเจ็บแล้ว เจ็บที่ตามีเลือดออก พอมาถึงโรงพยาบาลก็ได้รับการ ช่วยเหลืออย่างเป็นอย่างดีที่โรงพยาบาลอำเภอยะลัง และทางผบชก.ก็จัดชุดมาคุ้มครอง หลังจากนั้นก็ส่งป่วยไปที่โรงพยาบาลปัตตานี ได้เดินทางมารักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎในเวลา อันรวดเร็ว หลังจากที่รักษาตัวเสร็จแล้วก็ คุณหมอว่า ตามองไม่เห็น ก็เสนอความเห็นให้ผม ปลดพิการ หมอบอกว่าคณะนายแพทย์ผมบอกว่า ต้องให้ คุณจ่านะครับตอนนั้นเป็นจ่าสิบเอกนะครับ ให้ ออกจากราชการแล้วก็จะทำ เรื่อง ปลดพิการให้ ผมรู้สึกว่าเสียใจตอนนั้น <laughs> คืออยาก กำลังมีจิตใจรุกรบอยู่ ในการปฏิบัติที่สามจังหวัดชายแดนใต้ ในการปฏิบัติครั้งนี้คือได้ 9 ขั้น 7 ชั้นยศซึ่งผมมีความภาคภูมิใจมาก ทั้งครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง คือ ประทับใจแล้วก็ ภาคภูมิใจซึ่งครอบครัวของผมเป็นทหารพ่อก็เป็นทหาร น้องชายก็เป็นทหาร ทางกองทัพบก ก็ได้ให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดี ทั้งการบรรจุ บุตรเข้ารับราชการทดแทน ซึ่งเป็นสิ่งที่ครอบครัวของผม ได้ภาคภูมิใจมาก และผมบอกลูกอยู่เสมอว่า ทหาร เป็นรั้วของชาติรับใช้ชาติศาสตร์กษัตริย์ แล้วก็ให้ ลูกตั้งใจทำงานเหมือนพ่อ
ทหารไทย นักชายแดน ความเป็นไทยเขาไม่ที่เพลงของเราอย่าให้มันสูญเปล่าให้รักกันไว้จะสู้ต้องปรบมือทะเลาะแต่แยกกันไปทำไมไม่ว่าอยู่ว่าไงพวกเราก็เป็นไทย